โอ้ระบบการป้องกันตัวไม่ต้องห่วงครับไม่มีครับคู่นี้
อ่าครับทิ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามา ฟันด้วยศอกขวาโต้คืนเข้าไปครับธนาอดัมและฮิรันมาเป็นดินอีกทีโอ้เต็มปลายคางเลยครับแต่ดูครับแกทนจริงๆครับอาปิง
โอ้โห นี่แหละครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีแล้วโอ้พยายามจะจระเข้ฟาดหางครับอดัมและปักด้วยศอกขวาอาปิงสวนด้วยหมัดขวาขึ้นสวนด้วยหมัดขวา
โอ้โหท่านผู้ชมเสียบเข้ามาแลกกันเข้าไปตี
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome Adam Stops.
Ladies and gentlemen, introducing an English warrior fighting out of the blue corner. He's running at Max Muay Thai Gym. Let's hear it for Adam Stubbs. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Udon Thani province, twenty-six years of age, training at Sit Chang Mu Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Aping Sit Chang Mu.
พ่อแม่พี่น้อง ขอกำลังใจคนไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your warrior making his way towards the arena tonight, fighting out of the red corner, representing Udon Thani province, Thailand, Aping Sit Chang Mu.
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการ แม็กซ์มวยไทยนะครับ รายการที่เป็นเกมต่อสู้ระดับโลกครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ช่องนาว ยี่สิบหก ครับถ่ายทอดสดประมาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปวันนี้อัดแน่นด้วยคู่มวยเช่นเคยครับ
และวันนี้คู่เอกนำรายการเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับ ถุงเงินนายกเอท่าสาราจะเปิดศึกดวลกับกระทิงดุจากสเปนวันมาริโอฮวนมาตินครับในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมและยังมีพิทักษ์ชัยสกิติชัยเจอกับแตวแฟนไฮนิเงนจากเนเธอร์แลนด์และนักรบดำอภิชาติมวยไทยครับในคู่ที่สี่ของรายการจะเจอกับอเล็กซิสบาลาโต้ครับจากฝรั่งเศสนี่แหละครับคร่าวๆครับสำหรับความมันในวันนี้เท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชม ต้องบอกว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าหรือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ
ข่าวดีครับข่าวดีครับ
ทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์เราขยับเวลามาเจอกันเร็วขึ้นครับจะได้หายคิดถึงครับ
อือหือ
จากสิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีครับจะเปลี่ยนใหม่เป็น สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีหรือว่า หกโมงยี่สิบห้า พบกันเร็วขึ้นมันกันเร็วขึ้นครับ
โอ้โห
ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับทั้งรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกและก็แม็กซ์มวยไทยเริ่มสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับเอาละครับ
ช่วย ช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะตกรถไฟต้องบอกว่าเดี๋ยวตกขบวน
นะละครับท่านผู้ชมแล้วบนเวทีต้องบอกว่าคู่นี้เคยดวลเดือดกันมาแล้วครับอย่างสนุกสุดมันเป็นทางด้านอดัมสตัฟจากอังกฤษละครับที่เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนมาได้ครับ นักชกอังกฤษครับในวัย ยี่สิบ ปีครับสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรสังกัดค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับ ส่วนด้านนักชกในมุมแดงครับอาปิงสิทธิ์ช่างหมูครับนายประคองชาตีครับจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีในวัย ยี่สิบหก ปีสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ช่างหมูและผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลนั่นแหละครับช่างหมูบาร์เบอร์ครับหัวหน้าคณะ
โอ้ เป็นผู้ออกแบบทรงผมยอดฮิตแหละครับในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนั้นอดัมนั้นได้คุณไพวันแล้วขึ้นไปถอดมงคลให้
เคยเจอกันมาแล้วครับในรายการ The Global Fight ครับ ชกกันสนุกเราจึงจัดให้ท่านผู้ชมครับในรายการ Max มวยไทยได้ชมกันบ้างเอาละครับ
ยังแค้นข้างคาใจกันอยู่แล้วครับพิสูจน์ขั้นแตกหักกันเลยครับเอออาปิงเบียดเข้าหาเจอถีบโอ้โหดูกับอดัมวันนี้หลากหลายจริงๆครับ
นะครับทิ้งด้วยหมัดขวาทันทีนะครับ แม่ท้าดวลชวนแลกเก่งครับทางด้านเจ้าอาปิง
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับลุยเข้ามาอดัมโอ้โหเจอแข้งซ้ายหน้าของอาปิงเข้าไป
เอาละครับสร้างชื่ออยู่ในรายการมวยไทยไฟเตอร์และเดอะโกลบอลไฟท์อยู่พักหนึ่งนะครับทางด้านอาปิงนะครับวางด้วยแข้งขวา จิ้มด้วยซ้าย ขวามาอีกแล้วครับทางด้านเจ้าอดัม
โอ้อดัมตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะเติมด้วยหมัดขวาอาปิงตบด้วยฮุกซ้ายเอาละครับแลกกันคนละหมัดเลยครับ
แม่ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าครั้งที่แล้วนั้นผมมาแทนครับรู้ตัวน้อยวันนี้เตรียมตัวมานานครับอาปิงเดี๋ยวดูครับ
จะชะแค้นได้หรือว่าจะโดนย้ำแค้นครับแม่อดัมก็เตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกันกับไฟนี้ทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับอดัมแล้ววางซ้าย
เอาละครับถีบซ้ายตบล้วงมันหุกซ้ายล้วงลำตัวครับ
โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายหน้าเลยครับเจอศอกขวาสวนขยับเข้ามาล็อกในได้ครับอดัมเสียบด้วยเข่าขวา
เอาละครับพยายามจะสลับครับ จิ้มด้วยหมัดซ้าย จิ้มมาอีกที นะครับพยายามจะแลกกันที่หมัดแล้วแข้งครับนี่ครับซ้ายหน้าของธนาอาตัมโอ้ยดัมเบิลเขาใส่อีกแล้วครับ
อือหือโอ้ยเจอฮุกซ้ายอาปิงพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วตบด้วยหมัดซ้าย พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับอดัมก็ไม่หนีครับสวนด้วยเข่าซ้ายทันที
ครั้งที่แล้วก็ซัดกันสนุกแล้วครับแลกกันแบบนี้โอ้โหซ้ายกับซ้ายครับตบด้วยซ้ายอีกทีเกาะมาเสียบด้วยขวาหาครับปีหัวด้วยซ้ายหน้า
วันนี้ถ้าเกิดว่าอาปิงแพ้นี่ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยครับ อื
เอาละครับ
โอ้ยตั้งอกตั้งใจเหลือเกินครับอาปิง
เวียง พยายามจะจิ้มด้วยหมัดขวาเข้ามา สลับตบด้วยซ้ายล้วงลำตัวอีกครั้งครับอาปิงแต่ทางด้านอดัมแกยาวครับ ดูครับแต่ไม่กลัวเจ็บเลยครับทางด้านอาปิง
อดัมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายขยับเข้ามาทิ้งหมัดขวาโอ้หน้าหงายไปเหมือนกันครับเสยอัปคัตเจอแข้งซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะเททิ้ง
โอ้โหครับจิ้มลำตัวโอ้ยโดนหมัดอัดลำตัวแล้วเสียบด้วยขวาเติม อาปิงเกี่ยวโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วไถทิ้งลงไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเกือบสามนาทีเต็มๆทั้งคู่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับเพียงยกแรกเท่านั้น
โอ้ เดือดจริงๆครับคู่นี้เปิดหัวคู่แรกของรายการครับปักด้วยศอกซ้ายเจอศอกซ้ายสวนทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้พยายามจะฮิลันบนแผ่นดินเฉียวไปนิดเดียวครับ
ยืนกันใกล้ๆปลายเท้าชนปลายเท้าเลยครับอดัมพยายามจะง้าง ฟันด้วยศอกขวาอาปิงบวกด้วยหมัด ครับพยายามจะสาดซ้ายอีกทีครับอาปิง
โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วครับอดัมทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวแล้วเติมด้วยแข้งขวาเจอแข้งซ้ายหน้าเกี่ยวได้เททิ้งเลยครับ
แม่อาไหนจะแน่กว่ากันล่ะครับอาปิงหรืออาดัมครับลำตัวพยายามจะนวดที่เป้าใหญ่แล้วบวกด้วยหมัดหนึ่งสองและเล่นงานฐานล่างครับอาดัม
โอ้อาปิงเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา อดัมก็ไม่ได้หนีเลยครับปักหลักแรก ตบด้วยฮุกซ้ายตบด้วยฮุกซ้าย
ครับพยายามจะบวกแต่ค่อมไปครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมครับโอ้โหคู่แรกของรายการการันตีความมันความเดือดได้เลยครับระหว่างอาปิงกับอดัม
โอ้ครั้งที่แล้วนั้นเป็นอดัมแหละครับที่เป็นฝ่ายชนะแต่ครั้งนี้ครับอาปิงได้มีโอกาสเตรียมตัวแล้วพยายามจะเปิดเกมบุกเข้าใส่นักชกจากประเทศอังกฤษอย่างต่อเนื่องครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับสามนาทีแรกครับ ตบด้วยซ้ายแล้วลงล่างก่อนครับชิงจังหวะออกก่อนนะครับทางด้านนักชกจากประเทศอังกฤษ นี่ครับพยายามจะตบซ้าย แล้วแลกกันเลยครับฮุกซ้ายของทั้งคู่ครับต่างฝ่ายต่างโดนครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ
อ่าอยู่ที่ว่าหมัดใครแม่นกว่ากันเลยครับนี่ครับปักด้วยศอกซ้ายเลยครับอดัม
เอาละครับเอาเป็นว่าใครจะเจ๋งใครจะแน่กว่ากันลุยต่อเลยครับ
อือหือ อาปิงเปลี่ยนแผนบ้างเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วพยายามจะเน้นที่แข้งเจอศอก โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกครับอดัมอาแล้วครับศอกขวาของอดัมแล้วเติมด้วยแข้งขวา
โอ้โหลิ้มรส ชิมกันอยู่พักหนึ่งเลยครับแล้วบวกต่อเลยครับไม่สนใจแล้วครับ บุกต่อครับทางด้านอดัมอาปิงเล่นงานฐานล่างอดัมตบด้วยซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรง
อืม โอ้โห เอาแล้วก็พยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับอดัมแม่อาปิงนั้นมีหมัดขวาเจอศอกซ้าย
มาต้องชื่นชมครับอาปิงระยะหลังนี่ดีขึ้นครับจากปกติเนี่ยเคยมีคนบอกว่าเป็นประเภทคางโดนไม่ได้คางกระจกครับแต่เดี๋ยวดูนี่ดูครับ
โอ้มาแล้วครับหมัดขวาเจอฮุกซ้ายล็อกในได้อดัมเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอาปิงเสียบด้วยซ้าย
ครับขวามาทุบคืน ท่านผู้ชมครับบรรยายสรรพคุณไม่ต้องพูดถึงมากครับดูอาวุธเลยครับ
โอ้ระบบการป้องกันตัวไม่ต้องห่วงครับไม่มีครับคู่นี้
อ่าครับทิ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามา ฟันด้วยศอกขวาโต้คืนเข้าไปครับธนาอดัมและฮิรันมาเป็นดินอีกทีโอ้เต็มปลายคางเลยครับแต่ดูครับแกทนจริงๆครับอาปิง
โอ้โห อื นี่แหละครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีแล้วโอ้พยายามจะจระเข้ฟาดหางครับอดัมและปักด้วยศอกขวาอาปิงสวนด้วยหมัดขวาขึ้นสวนด้วยหมัดขวา
โอ้โหท่านผู้ชมเสียบเข้ามาแลกกันเข้าไปตี ตีอาปิงก็พยายามจะโต้คืนครับในจังหวะสุดท้าย
โอ้โหเดือดจริงๆครับเอาละครับอาปิงเบียดเข้ามาอดัมพยายามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวเจอฮุกซ้ายเอาละครับสวนด้วยศอกสวนด้วยศอกซ้ายเจอหมัดขวา
นะครับขวางได้ไหมพยายามจะกดอาปิงจิ้มลำตัวอดัมพยายามจะงัดศอกแล้วฟันด้วยศอกขวาอีกที เมื่อพยายามจะซ้ำเข้ามาครับดาบแรกไม่โดนต้องเติมด้วยดาบสอง
อือหืออาปิงทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวเจอหมัดขวาอ่าแล้วมาแข้งด้วยครับโอ้โหหมัดไม่มามาแต่แข้งไม่มีครับอดัม
วันนี้กลับไปอิ่มแน่นอนครับกินทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าครับคู่นี้จิ้มซ้ายวัดระยะก่อนแล้วขวางหน้าอาปิงทุบเลยครับ อดัมสวนด้วยศอกฟันด้วยศอกขวา
โอ้โห ศอกขวาของอดัมเจอศอกซ้ายของอาปิงอาแล้วครับมาศอกซ้ายศอกขวาสวนเลยครับ
โอ้ดูเดือดครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา อาก็ตีด้วยขวากลางหลังไปก่อนครับทางด้านอดัม
อือหือ
ทิ้งด้วยศอกขวาอีกทีครับมาเป็นจังหวะฤาษีบทยาครับ ขวางแล้วเสียบด้วยซ้าย
อ่า
ซ้ายหน้าของอาปิง
เบียด โอ้โหดูครับจังหวะเบียดของอดัมพยายามจะเสียบด้วยเข่าอาปิงสวนด้วยหมัดเจอศอก วางแข้งเกี่ยวได้คืนด้วยหมัด
โอ้โหดูครับเสียบมาแล้วครับอาศัยอาวุธยาวครับทางด้านอดัม ขามไว้ฟันด้วยศอกขวายังทนได้อยู่อีกครับดูครับ
โอ้โห โอ้ โหศอกซ้ายเต็มหน้าตีด้วยเข่าขวา
โอ้โห ไปกินอะไรมากินเหล็กกินปูนเป็นอาหารหรือเปล่าครับอาปิงเอาละครับทุบด้วยขวามาจิ้มลำตัว
อดัมเบียดเข้ามาพยายามจะเสยอัปคัต วางแข้งมาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับอาปิง
โอ้โหนี่ครับจังหวะเสยอัปเปอร์คัตขวาแล้วฟันด้วยศอกอาปิงสวนครับ ทุบคืนแล้วหมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียว
โอ้ เดือดจริงๆครับ
โอ้โหเป็นเกมที่เปิดหัวกันได้ดุเดือดจริงๆครับนี่แหละครับความมันระดับโลกทางช่องนาวยี่สิบหก
อืมของแท้
สัปดาห์นี้เนี่ยทุ่มยี่สิบพี่อ้นแต่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ครับเวลามัน
อ่า
ต้องบอกว่าเร็วขึ้นครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
นี่คือความมันระดับโลกของแท้ของจริงครับ ผลงานพิสูจน์ศรัทธาดูครับจังหวะแรกจังหวะสวนแล้วฮิรันม้วนแผ่นดินโดนครับไม่ใช่ไม่โดนครับ
และ
แต่อาปิงเฉยๆ
และนี่ครับอีกช็อตหนึ่งที่โอ้โหกล้าออกจริงครับจระเข้ฟาดหางมันไม่โดนครับ
แล้วฤาษีบทยาก็มาครับ
เป็นนักมวยที่เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ครบเครื่องและนำออกมาใช้ได้ครบถ้วนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสามนาทีสุดท้ายครับขีดเส้นใต้เอาไว้เลยครับอย่ากระพริบตา
โอ้โห มาอีกแล้วครับบาทาลูกพักเลยครับอดัม
มาครับตีด้วยขวาแทงด้วยซ้ายเสียบเข้ามาแล้วบวกครับ มาครับปักแลกกัน จังหวะขยับอาปิงจิ้มซ้ายแล้วโดนบวกอู้ต่างฝ่ายต่างบวกแตกหรือยังครับ
น้ำกระจายอ้าวได้เลือดแล้วครับอาปิงพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดหนึ่งสองพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วครับอดัม
เอาละครับได้เลือดซะแล้วครับทางด้านอาปิงทิ้งด้วยศอกขวาซ้ำเข้ามาอีกทียังกล่อมไม่ลงครับยังไม่ง่วง
โอ้โหอาปิงเบียดเข้ามาเจอเข่าซ้ายพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอหมัดของอดัม
อาครับจิ้มลำตัวทุบเข้ามาแล้วฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาอาปิงต้องล็อกตีเลยครับ
โอ้ปักหลักแรกเลยครับใครดีใครอยู่เลยครับ ศอกขวาเจอหมัดขวาศอกซ้ายเจอศอกขวา
ครับวางด้วยแข้งอัดลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้ายไม่มีการป้องกันตัวใดๆจากอาปิงครับแกบุกอย่างเดียว
คำว่าเจรจาไม่มีเลยครับดูครับเออ วางไว้วางแข้งขวาเล่นงานบริเวณก้านคอและสวนสวนด้วยหมัด
โอ้แทงเข้ามาแทงเข้ามาอีกทีเอาละครับอดัมบวกศอกอาปิงดึงได้พยายามจะบุกแล้วแทงด้วยซ้าย โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับยังไม่ผ่อนเกมครับ
โอ้โหหัวจิตหัวใจเขาทำด้วยอะไรครับดูครับเสียบด้วยเข่าขวาอาปิง อ่าอดัมเบียดเข้ามาอาปิงสวนด้วยหมัดขวา
น่าถึงจะออกอาการป้อแป้แต่ก็ยังออกอาวุธตลอดนะครับทางด้านอาปิง เอาละครับแย่ออกมา โอ้ได้เลือดครับเลือดนั้นเข้าตาครับ ถูบเข้ามาอีกที แล้วครับเสียบขวาเสียบขวา
โอ้โหพยายามจะเล่นเกมเลยครับ อาปิงอดัมเสียบด้วยเข่าขวาสวนขวางหน้าไว้เสียบด้วยซ้ายเจอเข่าขวาสวน แลกกันมันจริงๆครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหยังยังครับยังไม่หยุดครับ ออกอาวุธกันอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหอีลันมันแผ่นดินของอาปิง อดัมหัวร้อนหรือเปล่าก็โดนดอกนี้เข้าไป
เอาครับเดินหน้าแทงด้วยซ้ายโอ้โหก้าวแทงก้าวเสียบครับ เอาละครับปีกองรัวแล้วครับห้าสิบวินาที อาปิงทุบ พยายามจะไล่ตะบันต่อแล้วครับ เอาละครับอดัมตีด้วยเข่าขวาโอ้วงในนักชกจากประเทศอังกฤษรายนี้นี่ต้องบอกว่าทำได้ดีด้วยนะครับ
โอ้ยจังหวะเสียบซ้ายของอดัมเสียบขวาเออ
เอาละครับโค้งสุดท้ายครับตอนนี้โทโมมิเตอร์วัดความมันของเราในประหลอดแทบแตกแล้วครับ
โอ้ยจังหวะสวนหมัดมาดูครับไม่มีการเจรจายินยอมกันเลยครับ
โอ้สนธิสัญญาไม่ต้องครับ เดี๋ยวถ้าจะจบเดี๋ยวจบเองครับในช่วงระฆังตี นะครับแทงซ้ายทิ้งขวาเข้ามาแทงซ้ายตบด้วยซ้ายคืนโอ้โหดูครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ยังไม่หยุดครับ
โอ้โหผลเกมเป็นอย่างไรนี่ไม่อยู่ในสารระบบของทั้งคู่เลยครับอดัมเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาอาปิงวางแข้งขวาเกี่ยวได้แม่ครบสามยกกับเดือดจริงๆ
โอ้นี่แหละครับท่านผู้ชมได้รับเสียงปรบมือทั้งสนามครับด้วยการเปิดหัวคู่แรกครับคู่ดุเดือดครับในรุ่นพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเจอกันมาหนึ่งครั้งทางด้านอดัมสตัฟจากอังกฤษครับเป็นฝ่ายชนะมาหนก่อนครั้งนี้ครับโอ้โหกลับมาแลกเดือดกันอีกครั้งครับในรายการ แม็กซ์มวยไทยของเรา นี่ครับศอกกับหมัดครับโอ้ยแล้วเป็นศอกของทางด้านอดัมครับเล่นงานแล้วนี่ครับจังหวะตวัดก้านคอครับโอ้โห ทนจริงๆครับท่านผู้ชม โดนยังไงก็ไม่ยอมครับไม่ยอมหล่นครับนี่คือศักดิ์ศรีครับ โอ้โหจังหวะขวางหน้าศอกกลับของทางด้านอาปิงครับ และหันมาบวกกันอีกทีโอ้ดูเดือดเลือดพล่านแบบนี้เงินรางวัลจะแตกหรือไม่เราไปลุ้นกันครับ
Oh, what a fight, ladies and gentlemen. And now, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Super bonus for blue and red corner. Max Muay Thai mobile app. Both fighters reach one hundred twenty degrees, so they both receive super bonus ten thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Adam Stutz.
Fight Super Bonus.